จะมีคำที่แสดงถึงเครือข่ายของครอบครัวเนี่ยมาก ที่ใกล้ชิดที่สุดก็พ่อแม่ลูก เรามีคำสามคำเนี่ยพ่อแม่ลูก แต่ที่จริงเรามีวงอีกหลายวง เช่น ปู่ย่าตายาย เรามีวงเลยเขียนไว้เลย ปู่ย่าตายาย เรามีอีกวงหนึ่ง ลุงป้าน้าอา นั่นก็อีกวงหนึ่ง นอกจากนั้นเรายังมีอีกวงหนึ่งคือพี่น้องกับลูกพี่ลูกน้อง ซึ่งก็เป็นเป็นเครือข่ายอีกเหมือนกัน แล้วนอกจากนั้นก็ยังมีคำว่าลูกหลานและก็ลูกๆหลานๆ คำว่าลูกหลานมักจะนึกถึงสายตรง แต่ว่าเวลาพูดถึงลูกๆหลานๆเนี่ย ก็จะหมายรวมหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นลูกหรือหลานของเพื่อนของพี่ของน้องนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเรามีในภาษามันสะท้อนวัฒนธรรม ภาษาเนี่ยจะสะท้อนวัฒนธรรม วัฒนธรรมทางตะวันออกเราเนี่ยคำว่าครอบครัวเนี่ยขยายใหญ่มากเลยนะ แล้วอบอุ่น มีฐานรากที่มั่นคง อบอุ่น แล้วก็มั่นคงมากๆ เพราะฉะนั้นเราจึงมองสถาบันครอบครัวเนี่ยเป็นสถาบันที่สำคัญที่สุดของสังคมไทยเรา ก็อยากจะฝากเป็นความคิดให้กับคนรุ่นหนุ่มรุ่นสาวนะครับ ในโลกที่ติดต่อเชื่อมโยงกันอย่างรวดเร็ว แล้วก็กว้างไกลเนี่ย โดยเฉพาะใน digital society เนี่ย หลายอย่างที่ความเจริญทางตะวันตกเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดี และเราสามารถเอามาปรับใช้กับประเทศเราได้ แต่หลายอย่างเนี่ยที่จริงตะวันตกควรจะมาเรียนจากตะวันออก โดยเฉพาะอย่างยิ่งฐานหรือว่าความมั่นคงของครอบครัวเนี่ยนะครับ ผมเป็นหมอที่อเมริกาอยู่ห้าปี เวลาคนไข้มานอน ไอ ซี ยู ก็ดี มานอนโรงพยาบาลก็ดี จะไม่มีใครมาเยี่ยมครับ ลูกก็ไม่มาเยี่ยมครับ เขาต่างคนต่างอยู่จริงๆ เมื่อแต่งงานแล้วนะครับ แล้วทุกคนต้องรับผิดชอบตัวเอง บางทีตอนเช้าไปดูคนไข้เนี่ย ถ้าหากว่าลูกเขาโทรมาว่า Dad get well อย่างว่าอย่างนี้นะฮะ ว่าพ่อขอให้หายเร็วๆนะ เขาจะดีใจมากเลย เขาจะฟ้องผมเลย เขาบอกเนี่ย เมื่อคืนหรือเมื่อกี้เนี่ย ลูกเขาเพิ่งโทรมาอวยพรให้เขาหายเร็วๆ เราก็นึกในใจแบบ คุณเนี่ยน่าสงสารเหลือเกิน ถ้าคุณอยู่เมืองไทยเนี่ยนะครับ ป่านนี้ลูกเต้ามาห้อมล้อมมาดูแลมาให้กำลังใจคุณอย่างใกล้ชิด แต่อันนั้นเป็นวัฒนธรรมเขาไง แล้วเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยจะไม่มีใครมาดู อย่างดีที่สุดก็คือส่งส่ง get well card มา คือส่งบัตรอวยพรมาบอกว่าหายเร็วๆนะเจ้าพ่อ หายเร็วๆนะเจ้าแม่ อย่างเงี้ยแค่นี้เอง ไม่มี ไม่เหมือนบ้านเรานะฮะ เวลาแก่ตัวลงเนี่ย คนแก่ที่โน่นน่าสงสารที่สุด เพราะว่า ถ้าคู่ครองอยู่ก็อยู่กับคู่ครองสองคน แต่ต้องไปอยู่เดี่ยวไม่ต้องลูกเต้าเขาจะไม่ให้อยู่ด้วย แล้วก็ถ้าคนใดคนหนึ่งเสียชีวิตไป ก็ต้องอยู่คนเดียวละในอพาร์ตเมนต์ ที่โน่นมีกฎหมายว่าถ้าไปเจอใครเสียชีวิตเนี่ยต้องตำรวจต้องต้องเอาใส่รถมาแล้วก็มาให้หมอบอกว่าคนนี้ตายแล้ว ผมจะต้องเจอปัญหาอย่างนี้ตลอดเวลาตอนอยู่เวรที่โน่นนะครับ บางทีคนแก่เนี่ยก็เสียชีวิตในห้องคนเดียว สามสี่ วัน จนมีกลิ่นละ ประทานโทษไม่ควรจะมาพูดในงานมงคล แต่ว่าอยากให้เห็นความแตกต่างระหว่างครอบครัวไทยกับครอบครัวฝรั่ง เขาผมก็เปิดดูบอกนี่มันก็ตายแล้วนี่มันเหม็นแล้วนี่ ตำรวจเขาว่าไงรู้ไหม Doc is your duty to pronounce death not mine คือคุณหมอต้องเป็นคนบอกเองว่าคนนี้ตายแล้วไม่ใช่หน้าที่ของตำรวจนะบอกว่าโอเค แต่ว่าน่าสงสาร น่าสงสาร ไปเห็นตัวอย่างตัวอย่างหนึ่ง มันเป็นการกระแทกกระทั้นของวัฒนธรรมตะวันออกตะวันตก มีหมอไทยสองคนผัวเมีย ไปอยู่ที่เมืองนอก แล้วก็มีลูกชาย แล้วก็เลี้ยงลูกชายแบบคนอเมริกันที่โน่น เลี้ยงลูกชายคนเดียว เสร็จแล้วคนชายนี่ก็ไปแต่งงานกับฝรั่งแหม่มคนหนึ่ง แม่เนี่ยก็เป็นแม่ไทย ก็เป็นห่วงเป็นใยลูกมาก เพราะมีลูกคนเดียว เมื่อลูกแยกไปอยู่แล้วแต่อยู่ไม่ไกลนะครับ แม่ก็จะพยายามขับรถไปที่บ้านลูกเนี่ย ไปดูว่าในตู้เย็นมีอะไรกินไหม ต้องไปซื้อใส่ในตู้เย็นเขาอย่างโน้นอย่างนี้ ลูกสะใภ้ทนได้สักพักหนึ่ง ก็พูดกับแม่ผัวตรงๆว่าแม่ปีหนึ่งมาเยี่ยมครั้งหนึ่งได้ไหม เอาเฉพาะตอนคริสต์มาสพอแล้ว ช่วงอื่นแม่อย่ามาเลย เพราะว่าเขาอยากอยู่กันสองคนผัวเมีย ยายหมอผู้หญิงคนนี้กลับมา มาฟ้องสามีร้องห่มร้องไห้ จะกลับเมืองไทยอย่างโน้นอย่างนี้นะครับ อันนี้คือการปะทะปะทังระหว่างสองวัฒนธรรม เมื่อกี้ผมกราบเรียนว่าทางตะวันตกมีอะไรดีๆเยอะเลยที่เราต้องเรียนรู้จากเขานะครับ แต่ต้องเอามาปรับกับวัฒนธรรมไทยของเรา อย่าไปเอามาทั้งหมด หลายอย่างของเราดีอยู่แล้ว หลายอย่างดีมากเลยนะครับ ผมเข้าใจดีว่าชีวิตรุ่นใหม่เนี่ย ต่างคนต่างก็อยากจะอยู่คอนโด อยากอยู่คนเดียวอย่างโน้นอย่างนี้นะครับ แต่ผมอยากจะฝากไว้ว่าขอให้มีพื้นที่ชีวิตสักนิดหนึ่งให้กับปู่ย่าตายาย ให้กับลุงป้าน้าอา ให้กับลูกพี่ลูกน้อง ให้กับลูกๆหลานๆ แล้วชีวิตจะมีความหมาย ชีวิตจะมีคุณค่ามากๆเลยนะครับ ก็ขอฝากตรงนี้ไว้นะ ของเราดีมากๆเลย อย่าทอดทิ้งสิ่งดีๆงามๆที่ปู่ย่าตายายได้ออกแบบสังคมไทยไว้ แล้วก็ไปคิดว่าจะต้องเป็นแบบฝรั่งหมด ไม่ใช่นะครับ เราเจริญแข่งกับฝรั่งได้ แต่เราควรจะยึดมั่นในวัฒนธรรมไทย เมื่อกี้ผมนั่งอยู่บนเวที แอบได้ยิน คุณพ่อคุณแม่เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ดี ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ขึ้นมาอวยพรเนี่ย ก็จะได้ยินคำที่ซ้ำแล้วซ้ำอีกบอกว่าลูก คือหมายถึงเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวนะลูก อยู่ด้วยกันรักใคร่กันให้ดีนะ เข้าใจกันนะ รู้จักให้อภัยกันนะ แล้วก็รู้สึกจะคุณแม่ของเจ้าบ่าวบอกว่าต้องให้ยึดมั่นในศีลธรรมคุณธรรมนะ อันเนี้ยฮะ ที่ผู้หลักผู้ใหญ่ขึ้นมาอวยพรเมื่อกี้ ผมคิดว่าอันนั้นแหละฮะ สะท้อนสิ่งที่เป็นสิ่งดีๆงามๆของวัฒนธรรมไทยเรา เพราะฉะนั้นถึงตรงนี้แล้วผมคงไม่ต้องให้โอวาทอะไรแล้วนะ เพราะว่าโอวาทเนี่ยผมสรุปจากที่พ่อแม่ทั้งสองฝ่ายแล้วก็ลุงป้าน้าอาได้ได้ให้กับคู่บ่าวสาวแล้ว ก็อยากจะฝากแต่เพียงว่าให้คู่บ่าวสาวนำไปใคร่ครวญนะ แล้วก็พยายามสร้างครอบครัวเนี่ยให้ให้มั่นคง ในขณะเดียวกัน ก็ต้องยึดถือว่าครอบครัวไทยเราเนี่ยฐานเรากว้างกว่า ฐานเรามั่นคงกว่า แต่อยู่ที่ตัวเรา อยู่ที่ตัวเราว่าเราจะไปมาหาสู่ปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอา พี่ๆน้องๆหรือไม่ ถ้าเราสัมพันธ์กันไปมาหาสู่กันเนี่ย ความสนิทสนมความแน่นแฟ้นเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นเอง พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้นานแล้ว ความใกล้ชิดเป็นญาติอย่างยิ่ง ถึงแม้จะไม่ใช่ญาติก็เป็นญาติอย่างยิ่ง ส่วนความห่างไกลเนี่ยมันกลายเป็นคนแปลกหน้า ถึงแม้จะเป็นผู้พี่น้องคลานตามกันมา แต่ว่าไม่อีนังขังขอบกัน อยู่ไกลไม่เคยสนใจกันเลยเนี่ย มันก็เหมือนคนแปลกหน้านะ เราอยากได้เพื่อนไหม เราอยากได้พี่น้องไหม เรากำลังทำให้พี่น้องเนี่ยรักใคร่กัน หรือเราอยากให้พี่น้องเป็นคนแปลกหน้า อยู่ที่เรา อยู่ที่เราเลยนะครับ ก็ฝากไว้นะ เอ่อ ของภูกับศศิมาลาเนี่ย เนื่องจากมาจากฐานครอบครัวที่ใหญ่ที่กว้าง ก็เป็นทุน อันนี้คือทุนเป็น Family Capital เป็นทุนของครอบครัว เพราะฉะนั้นใช้ทุนให้เยอะๆ ใช้ทุนนี้ให้เยอะๆ เอ่อ อีกสักไม่กี่นานคงจะได้อุ้มหลานไปเยี่ยมญาติญาติ คงไปหลายจังหวัดหน่อย เพราะว่าเมื่อกี้ถามดูแล้ว มีทั้งเพชรบุรี มีทั้งราชบุรี มีทั้งอะไรไม่รู้เยอะแยะหมดเลยนะ ก็ขอให้ เอ่อ พระคุ้มครอง ขอให้พระบารมีพระเจ้าอยู่หัว อยู่กับภูกับศศิมาลาตลอดไป ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษม